สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงครับพี่น้อง มื้อนี้ครับได้เมนูเด็ดครับ หลังจากที่ไปใส่ตุ่มมาใส่ตุ่มปลาไหลมาได้ปลาไหลสองสามตัวครับ เบิ่งตัวปลาไหลครับพี่น้อง มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ สองตัวใหญ่เลยครับ ท้องเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยครับพี่น้อง เฮ้ย มื้อนี้ครับสิมาจัดเมนู ผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดปลาไหลครับสู่พี่น้องกินครับ ผัดเบิดเลยครับนี่ เผ็ดปลาไหลไหลใหญ่ เอาเดี๋ยวขอจัดการปลาไหลคั่วปลาไหลก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง คั่วปลาไหลสับเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ครับ ปลาไหลใหญ่ครับ เอาบัดนี้เฮามาตำเครื่องครับเครื่องผัดเครื่องผัดก็มี พริกกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพี่น้อง เดี๋ยวตำเครื่องก่อนครับ ตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง เอาเอาไปผัดครับบัดนี้ ครับข้างหม้อครับพี่น้อง น้ำมันลง เครื่องที่เราตำครับลงไปครับ เอาผัดเครื่องหอมแล้วครับพี่น้องปลาไหลใหญ่เฮาลงไปครับ ผัดปลาไหลให้เนื้อมันสุกครับพี่น้อง เนื้อปลาไหลเริ่มสุกน้ำเริ่มแห้งครับพี่น้อง ใส่น้ำล้างครก พอน้ำเริ่มเดือดปลาไหลเริ่มสิสุกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับที่เด็ดเฮา กระชายซอยพริกไทยอ่อนใบมะกรูดบักพริกซอยครับพี่น้องใส่ลงไปครับ เริ่มหอมกระชายแล้วครับพี่น้อง เอาปลาไหลสุกแล้วครับพี่น้องปรุงรสเลยครับ ซอส น้ำมันหอยครับพี่น้อง ผงชูรสครับ รสดีครับ น้ำตาล จักหน่อยครับพี่น้อง เอาปรุงรสเรียบร้อยรอให้เข้าเครื่องแป๊บหนึ่งครับ เอาปลาไหลสุกแล้วครับพี่น้อง ลองซิมเบิ่งครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ใบกะเพราครับ ใบกะเพรา เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับใส่ใบกะเพราลงไปเรียบร้อย หอมใบกะเพรากับกระชายใส่กันบาดที่นี่ คักขนาดครับ เบิ่งครับพี่น้อง ปลาไหลตัวใหญ่ๆตอนใหญ่ๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับมาอยู่มากินนำกันครับ ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดปลาไหล ผัดเผ็ดปลาไหลใหญ่ครับมาอยู่มากินนำกันครับพี่น้อง หน้าตาสวยงามครับ เอามาอยู่มากินนำกันครับพี่น้องหาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดกะติดตามเด้อครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกินข้าวก่อนครับ ครับกินกับพ่อครับ หาปลาหาปลาไหลหาปลา แถวบ้านนี่แหละครับ เอา สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ